จากกรณีของคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการนำรถตรวจโรคติดเชื้อชีวารินภัยพระราชทานจำนวน 5 คันตรวจลงพื้นที่เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟรีในวันที่ 4-5 สิงหาคมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะมีการตรวจตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการตรวจเชื้อไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ โดยตรวจไปทั้งสิ้น 617 รายค่ะ การตรวจ 2 ที่นะคะก็คือที่ว่าการอำเภอชะอวด แล้วก็ที่โรงเรียนชะอวดค่ะ ส่วนในวันนี้ค่ะ การตรวจจะแบ่งเป็น 4 ทีมนะคะ ทั้ง 4 ทีมนี้ค่ะ คาดว่าน่าจะตรวจได้ประมาณ 2,400 คนนะคะ โดยจุดตรวจที่ 1 โรงพยาบาลรพสตนางหลงนะคะ ซึ่งช่วงเช้าจะตรวจที่บ้านพุบัวค่ะจำนวน 300 คน ช่วงบ่ายก็จะตรวจที่โรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลค่ะจำนวน 300 คนเช่นเดียวกัน ส่วนจุดตรวจที่ 2 ค่ะ จะตรวจที่โรงเรียนชะอวดนะคะจำนวน 500 คน จุดตรวจที่ 3 ค่ะ ที่ว่าการอำเภอชะอวดจำนวน 300 คน และจุดตรวจที่ 4 ค่ะ ที่โรงเรียนชะอวดวิทยาคมจำนวน 1,000 คนค่ะ ขอให้ผู้ที่ได้เข้าร่วมการชมคอนเสิร์ตในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ พี่น้องประชาชนค่ะสามารถขอรับการตรวจได้ฟรีตามจุดตรวจที่บอกไว้ค่ะ